งานนี้สาวก้อยสุดทนค่ะ เกิดกระแสดราม่าร้อนจนติดแฮชแท็กพี่ตูนวิ่งทำไม ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เมื่อมีกระแสข่าวว่าพี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยจะขอกลับมาทวงบัลลังก์งานวิ่งเพื่อสุขภาพ เชิญชวนผู้มีใจกุศลมาร่วมวิ่งก้าวเพื่อน้องในปีที่สอง ในเวอร์ชั่นแบบว่าชวนกันวิ่งร้อยเก้าคำขอบพระคุณ เพื่อเป็นการช่วยกันสนับสนุนน้องๆ กรณีที่นักร้องชื่อดังเองอย่างพี่ตูนบอดี้สแลมเตรียมในการที่จะ comeback กลับมาจัดโครงการก้าวเพื่อน้องปีที่สองอีกครั้งค่ะ เป็นการออกมาวิ่งเพื่อหาเงินกุศลในการเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆในระดับชั้นม สาม จำนวนหนึ่งร้อยเก้าคน กลายเป็นประเด็นสังคมขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์กันค่ะ ติดแฮชแท็กพี่ตูนวิ่งทำไม ล่าสุดก้อยเคลื่อนไหวครั้งแรกถึงประเด็นดราม่าพร้อมเล่าที่มาโดยโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการก้าวเพื่อน้องยืนยันว่าพี่ตูนไม่ได้ออกมาวิ่งยาวๆเหมือนที่คนเข้าใจผิดนะโดยระบุว่าเราเริ่มทำโครงการก้าวเพื่อน้องเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงที่สถานการณ์โควิดระบาดรอบแรกเนื่องจากว่ากสศ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้ติดต่อมายังมูลนิธิเก้าคนละเก้าเพื่อขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับน้องๆที่ครอบครัวมีฐานะยากจนพิเศษและกำลังจะหลุดออกจากระบบการศึกษากสศ ต้องการที่จะให้เราได้ช่วยเป็นกระบอกเสียงหนึ่งกับปัญหาที่เกิดขึ้นและจัดกิจกรรมให้คนทั่วไปรับรู้และมอบโอกาสทางการศึกษาการศึกษาให้กับน้องๆ โดยพี่ตูนและทีมก้าวตระเวนไปตามโรงเรียนต่างๆ ทั่วทุกแดนในประเทศไทย จากคำแนะนำของกสศ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีฐานข้อมูลของนักเรียนที่ขาดแคลนโอกาสทั่วประเทศ ดูแลเรื่องนี้โดยตรงไปศึกษาพูดคุยกันกับทั้งนักเรียน คุณครู รวมถึงพ่อแม่ของเด็ก เพื่อที่จะได้รับรู้ถึงความยากลำบากและความเข้าใจในปัญหาเหล่านั้น เพื่อมาสื่อสารให้กับผู้คนได้อย่างถูกต้อง เราพบว่าไม่ใช่แค่เรื่องเรียนเดียว แต่ว่าเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วย ซึ่งทุนทรัพย์ในการดำเนินชีวิตทั้งค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าเดินทาง ค่ารักษาพยาบาล ทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าอยากส่งต่อโอกาสนั้น เหล่านี้เนี่ยคืออยากจะส่งต่อทั้งหมดให้กับเด็กๆ เราจัดงานวิ่งในแบบว่าวิ่งเวอร์ชัน เป็นการจัดงานวิ่ง virtual แล้ว คือจะนำค่าสมัครรายได้ในการจากจำหน่ายของที่ระลึกไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่ขาดแคลน ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ ซึ่งในปีที่แล้วเราสามารถช่วยน้องๆได้หนึ่งร้อยเก้าคน โดยมาจากรายได้ของการจัดหาหารกับค่าใช้จ่ายของเด็กหนึ่งคนในการเรียนต่อสามปี ทั้งค่าเทอม ค่าอาหาร ค่าที่พัก ค่าเดินทาง ค่ารักษาพยาบาล ประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญทางการศึกษา ที่รวบรวมสถิติข้อมูลมานานตลอดปีที่ผ่านมาโดยสถานการณ์โควิดทำให้เราไม่สามารถเดินไปพบน้องๆได้ เดินทางไปพบน้องๆได้ แต่สิ่งที่ก้อยเห็นคือพี่ตูนและทีมเก้ายังคงทำงานร่วมกับกสศอย่างต่อเนื่อง ก้อยเห็นพี่ตูนประชุมออนไลน์วันละ สามถึงสี่ ชั่วโมง ในทุกอาทิตย์ตอนที่ก้อยท้องเพื่อเตรียมจะทำโครงการนี้ครั้งที่สอง ด้วยรักและความตั้งใจ เพราะรู้ว่าการให้โอกาสใครสักคน มันมีคุณค่ามากมายต่อชีวิตเขาแค่ไหน ถึงแม้สิ่งนี้จะไม่ใช่หน้าที่ของพวกเราโดยตรง แต่ถ้าเราได้รับรู้ปัญหา และพอจะยื่นมือไปช่วยได้ มันก็จะดีไม่น้อย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของตูนเองเนี่ยก็ออก สาวก้อยเองก็ออกมาเปิดเผยได้ฟังกันค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่เจ้าตัวเองเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ